สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Pichamon Pongmak วันนี้จะมานำเสนอการพัฒนาโครงงานทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ ด้วยวงจรการพัฒนาระบบ หรือเรียกสั้นๆว่า เอส ดี แอล ซี ค่ะ มาเริ่มหัวข้อแรกกันเลยนะคะ หนึ่ง การศึกษาและวิเคราะห์ปัญหา ศึกษาความต้องการของผู้ใช้งาน วิเคราะห์ปัญหาและโอกาสในการพัฒนา ตั้งเป้าหมายและขอบเขตของโครงงาน หัวข้อที่สอง การออกแบบระบบ ออกแบบโครงสร้างระบบ เช่น ฐานข้อมูล อินเทอร์เฟซ และกระบวนการทำงาน สาม การพัฒนาระบบ ลงมือเขียนโปรแกรมหรือสร้างระบบตามแผนที่ออกแบบ ทดสอบระบบเบื้องต้น สี่ การทดสอบและปรับปรุง ทดสอบระบบเพื่อหาจุดบกพร่อง ปรับปรุงให้ระบบสามารถทำงานได้ตามความต้องการ หัวข้อต่อไป การใช้งานและการบำรุงเทคโนโลยีสารสนเทศ ด้วยวงจร เอส ดี แอล ซี ติดตั้งระบบจริงในสภาพแวดล้อมการใช้งาน ฝึกอบรมผู้ใช้ การบำรุงรักษา ตรวจสอบแก้ไข และปรับปรุงระบบอย่างต่อเนื่อง รับข้อเสนอแนะจากผู้ใช้งาน เพื่อนำไปพัฒนาเพิ่มเติม การเขียนรายงานการพัฒนาโครงงานเป็นงานนำเสนอ สิ่งที่ต้องมี หนึ่ง หน้าปก ชื่อโครงงาน ชื่อผู้จัดทำ ชื่ออาจารย์ที่ปรึกษา สถาบันการศึกษา ปีการศึกษา สอง บทคัดย่อ สรุปเนื้อหาสำคัญของโครงงานอย่างย่อ เช่น วัตถุประสงค์ วิธีดำเนินงาน สาม กิตติกรรมประกาศ ถ้ามี ขอบคุณบุคคลหรือหน่วยงานที่มีส่วนร่วมช่วยเหลือในการพัฒนาโครงงาน สี่ สารบัญ รายชื่อหัวข้อ เนื้อหาหลักของรายงาน บทที่หนึ่ง บทนำ ความเป็นมาและความสำคัญของโครงงาน วัตถุประสงค์ของโครงงาน ขอบเขตของโครงงาน ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ นิยามศัพท์เฉพาะ บทที่สอง เอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง ทฤษฎีและเทคโนโลยีที่ใช้ ผลงานหรือโครงงานก่อนหน้า ความรู้พื้นฐานที่เกี่ยวข้อง บทที่สาม วิธีดำเนินงาน การวิเคราะห์ระบบ เช่น ดี เอฟ ดี การออกแบบระบบ เครื่องมือที่ใช้ในการพัฒนา ขั้นตอนการดำเนินงาน บทที่สี่ การพัฒนาและผลลัพธ์ ภาพหน้าจอหรือผลลัพธ์ที่ได้จากระบบ การทดสอบระบบ ปัญหาและการแก้ไขระหว่างการพัฒนา บทที่ ห้า สรุปผลและข้อเสนอแนะ สรุปผลการดำเนินโครงงาน ประโยชน์ที่ได้รับ ข้อจำกัดของโครงงาน ข้อเสนอแนะในการพัฒนาเพิ่มเติม ภาพผนวด ตัวอย่างโค้ด ตารางข้อมูล แบบสอบถาม เอกสารอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง สุดท้ายนี้ขอจบการนำเสนอค่ะ ขอบคุณค่ะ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 